ชีวิตหลังเกษียณที่อยู่ได้เพราะผัก5ชนิดหลังบ้าน เสียงนกร้องเบาๆ แทรกมากับลมยามเช้าที่พัดผ่านต้นกล้วยหลังบ้าน หยาดน้ำค้างยังเกาะอยู่บนใบผักบุ้งที่เริ่มเอนรับแสงแรกของวัน ชายสูงวัยคนหนึ่ง ชื่อลุงชัย เดินออกมาจากครัวไม้เก่า มือถือแก้วชาใบจิ๋วที่มีรอยร้าวตรงขอบ เขายกขึ้นจิบช้าๆ แล้วถอนหายใจเบาๆ ก่อนพูดกับตัวเอง เมื่อก่อนกินกาแฟแก้วละ100ทุกเช้า ตอนนี้ชากระป๋องละ10ก็หอมที่สุดแล้ว เขาก้มมองสวนหลังบ้าน แปลงเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยผัก5ชนิด คือผักบุ้ง คะน้า กระเพรา พริก และมะเขือ ทั้งหมดนี้คือรายได้และอาหารของเขาในวันนี้ ย้อนกลับไปไม่กี่ปีก่อน ลุงชัยเป็นพนักงานบริษัทที่ลาออกมาเพราะเกษียณ เงินชดเชยก้อนสุดท้ายหายไปกับหนี้สินและค่ารักษาพยาบาลของภรรยา ชีวิตหลังเกษียณเริ่มต้นด้วยความว่างเปล่า และคำถามเดียวในใจ จะอยู่ยังไงต่อจากนี้ วันหนึ่ง เขาเดินผ่านบ้านของยายจันเพื่อนบ้านวัยเดียวกัน เห็นเธอกำลังเก็บผักใส่ตะกร้า ลุงชัยถามว่า ยาย ปลูกไว้กินเองเหรอ ยายจันตอบว่า กินเองมั่ง ขายมั่ง ผักพวกนี้แหละที่เลี้ยงชีวิตฉันมาตลอด คำพูดนั้นเหมือนมีแสงวาบขึ้นในใจชายวัยชรา วันรุ่งขึ้น ลุงชัยเดินไปขอยืมจอบจากยายจันพร้อมถุงเมล็ดผักบุ้งถุงเล็กที่เธอยื่นให้ ยายจันบอกว่า ปลูกเลยลุง อย่าคิดเยอะ ของกินมีในดิน ของใช้มีในสวน วันนั้นลุงชัยเริ่มขุดหลุมแรกในชีวิต ดินที่มือหยาบๆของเขาแตะลงไป ไม่ได้แค่ปลูกผัก แต่มันกำลังปลูกความหวังให้ชีวิตหลังเกษียณอีกครั้ง และนี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่ใช้ผักแค่5ชนิดหลังบ้าน พลิกชีวิตจากความสิ้นหวัง ให้กลายเป็นชีวิตที่อยู่ได้ และมีความสุขจริง ๆ
ผักบุ้ง ผักต้นแรกของชีวิตใหม่ เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากได้ถุงเมล็ดผักบุ้งจากยายจัน ลุงชัยก็เดินไปหลังบ้าน พื้นที่ไม่ถึง10ตารางเมตร ดินแข็ง แห้ง และเต็มไปด้วยหญ้า แต่ในใจเขากลับรู้สึกเหมือนได้พบสมบัติชิ้นใหม่ เขาหยิบจอบเก่าที่ขึ้นสนิม ค่อยๆขุด พลางบ่นกับตัวเอง ลุงชัย สมัยก่อนใช้มือพิมพ์เอกสาร ตอนเนี้ยใช้มือขุดดิน เหงื่อแทบไหลเข้าตา ยายจันเดินถือขันน้ำมา เห็นเขากำลังขมักเขม้นก็หัวเราะเบาๆ ยายจัน ดีแล้วลุง ดินมันต้องได้เหงื่อคนถึงจะงอกงาม ลุงชัย ไม่รู้จะขึ้นไหมยาย ไม่เคยปลูกอะไรเลยนะ ยายจันบอก ต้นแรกไม่มีใครเกรงหรอก แต่ถ้าลุงรดน้ำด้วยใจ มันต้องขึ้นแน่ คืนนั้นลุงชัยแทบนอนไม่หลับ เขาลุ้นเหมือนรอวันเงินเดือนออก พอรุ่งเช้าเขารีบไปดูแปลงดิน ยังไม่มีอะไร แต่ใจกลับอุ่นแปลกๆ เขาพึมพำกับตัวเอง ฉันเริ่มแล้วนะ 2 สัปดาห์ผ่านไป ผักบุ้งเริ่มแทงยอดเขียวอ่อน ใบเล็กๆ พลิ้วตามลมเหมือนกำลังโบกมือทักทายเจ้าของ ลุงชัยยิ้มกว้างอย่างไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนในชีวิต ลุงชัย ของจริงเลยยาย มันขึ้นแล้ว ยายจันหัวเราะ เห็นไหม ดินมันไม่เคยใจร้ายกับคนที่ลงแรงหรอก เดือนต่อมา เขาเริ่มเก็บผักบุ้งถุงแรกไปขายที่ตลาด คนในหมู่บ้านชมว่า ผักลุงสดจังเลย วันนั้นเขาได้เงิน 80 บาทจากของที่ปลูกเอง ไม่ใช่จำนวนเงินที่ทำให้เขายิ้ม แต่เป็นความภูมิใจ ที่มือคู่นี้ยังสร้างอาหารและชีวิตใหม่ได้อีกครั้งหลังเกษียณ
คะน้าจากของกินกลายเป็นรายได้ประจำ หลังจากผักบุ้งให้ผลดี ลุงชัยก็เริ่มมั่นใจขึ้น เขาอยากลองปลูกผักชนิดต่อไปที่ยายจันเคยพูดถึงคะน้า เช้าวันหนึ่ง ยายจันเดินข้ามรั้วมาพร้อมถาดเพาะกล้าในมือ ยายจัน คะน้านี่ปลูกง่ายกว่าที่คิดนะลุง แค่ดูแลให้โดนแดดพอดี น้ำอย่าให้ขัง เดี๋ยวก็ได้เก็บกิน ลุงชัย แต่ดินหลังบ้านฉันมันแข็งจะตาย จะขึ้นไหมนี่ ยายจัน ดินมันแข็งก็พรวนให้มันนุ่ม เหมือนใจคนนั่นแหละ ถ้ารับแสงบ่อยๆ ก็อ่อนโยนขึ้นเอง ลุงชัยหัวเราะเสียงเบา เขาเริ่มพรวนดินทีละจุด เหงื่อไหลอาบหลังแต่ใจกลับรู้สึกเบา เขารดน้ำเช้า เย็นไม่เคยขาด วันไหนฝนตกก็ยืนดูใบคะน้าโยกเบาๆ เหมือนทักทาย อยู่กับผักนี่มันสงบกว่าที่คิดแฮะ เขาพึมพำกับตัวเอง 3 สัปดาห์ผ่านไปคะน้าแตกใบแน่นสีเขียวเข้มเต็มแปลง วันแรกที่เก็บขาย เขาใส่ถุงพลาสติกไว้ 10 ถุง เดินไปตลาดหมู่บ้าน แม่ค้าคนหนึ่งทัก ลุง ผักสวยจัง ขายยังไงจ๊ะ ลุงชัย ถุงละ 10 บาทจ้ะ สดจากสวนเลยนะ วันนั้นเขาขายหมดในครึ่งชั่วโมง ได้เงิน 100 บาทเต็มๆ เขารีบกลับบ้านมานับเงินบนโต๊ะไม้เก่า รอยยิ้มบนใบหน้าไม่หายไปไหน ลุงชัย 100 บาทนี่ เมื่อก่อนคงไม่คิดอะไร แต่ตอนนี้มันคือกำลังใจทั้งชีวิตเลยนะยาย ยายจัน เห็นไหมลุง ผักไม่เคยหลอกใครหรอก ถ้าใจเราซื่อกับมัน หลังจากนั้นลุงชัยปลูกคะน้าเป็นรอบๆ ขายได้เดือนละเกือบ1,000 บาท ไม่ใช่เพราะอยากรวย แต่เพราะทุกใบที่งอกออกมา คือความหวังที่เติบโตพร้อมหัวใจของเขาในวัยเกษียณ
กระเพรากลิ่นหอมของความหวัง หลังจากขายคะน้าได้หลายรอบ ลุงชัยเริ่มอยากปลูกอะไรที่มีกลิ่นหอมติดครัวบ้าง วันหนึ่งขณะเดินผ่านครัวไม้เก่า เขามองเห็นรากกะเพราที่เหลือจากตลาด เขาหัวเราะเบาๆ และพูดกับตัวเอง ลุงชัย กินผัดกะเพราทุกอาทิตย์ ซื้อกะเพราทุกที ปลูกเองซะเลยดีกว่า เขาเก็บยอดกะเพรามาตัดปักชำหลังบ้าน ข้างครัวไม้ที่แดดลงพอดี ยายจันเดินผ่านมาเห็นก็ยิ้ม ยายจัน ดีเลยลุงกะเพรานี่แหละของดี ปลูกทีเดียวกินได้เป็นปี ลุงชัย แค่กลิ่นมันก็ทำให้หิวข้าวแล้วยาย ยายจัน นั่นแหละ กลิ่นมันเหมือนความหวัง อบอวลแต่เรียบง่าย วันแรกๆกะเพรายังเหี่ยว แต่ลุงชัยไม่ยอมแพ้ เขารดน้ำเช้า เย็น และพูดกับมันทุกวันเหมือนลูกหลาน ผ่านไปไม่นาน ใบกระเพราเริ่มงอกเต็มต้น กลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งครัว วันหนึ่งเด็กในหมู่บ้านแวะมาหา เด็กชาย ลุงครับ แม่อยากซื้อต้นกระเพราได้ไหมครับ ลุงชัย หัวเราะ เอาไปเลยลูก ต้นละ10 บาทพอ แค่2 อาทิตย์ ลุงชัยขายต้นกะเพราได้เกือบ50 ต้น รายได้ราว500 บาท จากสิ่งที่เขาปลูกไว้ข้างบ้าน แต่สิ่งที่เขารู้สึกมากกว่านั้นคือ ความสุขที่ไม่ต้องซื้อจากใคร เย็นวันหนึ่ง เขานั่งมองแปลงกะเพราพร้อมกลิ่นหอมอ่อนๆลอยมาในลม ลุงชัย กลิ่นนี้มันเหมือนบอกว่า ชีวิตฉันยังมีแรงอยู่ ยายจันยิ้ม เพราะลุงยังลงมือทำเองไงล่ะ ความหวังมันเลยไม่เคยจาง เสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังปนกับเสียงจักจั่นในสวน กลิ่นกะเพราในยามเย็นกลายเป็นกลิ่นของชีวิตที่ไม่สิ้นหวังอีกต่อไป
พริก ผักเล็กที่ให้ค่ามหาศาล หลังจากกะเพราให้รายได้ดี ลุงชัยก็เริ่มมองหาผักอีกชนิดที่คนไทยขาดไม่ได้ พริก เขาเคยหัวเราะตอนยายจันพูดว่า พริกนี่นะลุง ปลูก10ต้นก็พอกินทั้งปี แต่วันหนึ่ง ตอนทำต้มผักบุ้งใส่เต้าเจี้ยวแล้วไม่มีพริก เขาถึงเข้าใจ มันจำเป็นจริงๆ ลุงชัย ขาดพริกนี่ ข้าวทั้งจานก็จืดไปหมดเลยยาย ยายจัน เห็นไหมล่ะ ของเล็กๆ นี่แหละสำคัญที่สุด ลุงชัยได้เมล็ดพริกแห้งมาจากในครัว เขาแห้งบดแล้วเอาเมล็ดไปเพาะในกระบะเล็กๆ เขารดน้ำทุกวัน เห็นยอดเขียวอ่อนๆโผล่มาเหมือนเด็กเล็กๆ ก็ยิ้มไม่หุบ3 เดือนต่อมา พริกเริ่มออกเม็ดแดงสดเต็มต้น เช้าวันหนึ่ง เขาเก็บพริกใส่ตะกร้าไม้ ลุงชัยพูดกับตัวเอง ต้นเล็กแค่นี้ แต่ให้ลูกเยอะจริงๆ เหมือนคนใจใหญ่ในร่างเล็กเลยนะ พริกสดเผ็ดจัด แต่ขายดี เขาแบ่งขายขวดละ 10 บาทที่ตลาด วันแรกขายได้ 20 ขวด มีแม่ค้าหลายคนมาซื้อซ้ำ แม่ค้า ของลุงเผ็ดหอมดีจัง เอามาอีกนะพรุ่งนี้ ลุงชัย ได้เลยแม่ วันหน้ามีเยอะกว่านี้แน่ หลังจากนั้นรายได้จากพริกเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเดือนละ1,000กว่าบาท รวมกับผักอื่นๆแล้ว ลุงชัยมีเงินพอจ่ายค่าไฟ ค่าน้ำ และยังมีเหลือเก็บเล็กน้อย เย็นวันหนึ่ง เขานั่งแกะพริกแห้งไว้ทำเมล็ดรุ่นต่อไป ลุงชัย ยิ้ม ของเล็กๆ ถ้ารู้คุณค่า มันก็เลี้ยงเราได้ทั้งชีวิต ยายจัน ใช่เลยลุง พริกมันสอนอย่างหนึ่งนะ คนเราต้องอดทนกว่าจะเผ็ดได้แบบนี้ แสงเย็นยามนั้นตบกระทบเม็ดพริกสีแดงสด สะท้อนในแววตาลุงชัย ที่มีทั้งความภูมิใจและความหวังใหม่ในวัยเกษียณ
มะเขือ ของกินประจำครัวและเพื่อนบ้าน หลังจากมีพริกแดงเต็มตะกร้า ลุงชัยก็เริ่มคิดถึงผักอีกชนิดที่คู่กัน มะเขือ เขาหัวเราะกับตัวเอง ตอนถือเมล็ดมะเขือในมือ ลุงชัย จะผัด จะตำ หรือจะแกง ก็ขาดมะเขือไม่ได้สินะ เขาเพาะต้นกล้าในกระถางเก่าๆ แล้วค่อยย้ายลงแปลงข้างรั้ว ยายจันเดินผ่านมาเห็นก็ยิ้ม ยายจัน ดีเลยลุง มะเขือมันให้ลูกเยอะ แถมอยู่ได้นานนะ ปลูกไว้ใกล้รั้วนี่แหละ ดีทั้งกินทั้งดู ลุงชัย ถ้าขึ้นดี ฉันจะเอาไปแจกคนในหมู่บ้านบ้าง ยายจัน นั่นแหละลุง ผักมันจะงอกงามที่สุด ตอนเราแบ่งมันออกไป 3 เดือนต่อมา ต้นมะเขือออกลูกเต็มต้น ลูกกลมๆ สีเขียวอ่อน ห้อยเรียงกันเหมือนโคมเล็กๆ ลุงชัยดีใจนัก เขาเด็ดมะเขือสดไปใส่ตะกร้า แล้วต้มกินกับน้ำพริกกะปิที่ตำเอง รสขมปนมันของมะเขือทำให้ข้าวธรรมดากลายเป็นมื้อที่มีความสุข วันต่อมา เขาแบ่งมะเขือให้บ้านข้างๆ ลุงชัย เอาไปทำแกงกินนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สุกอีกเยอะเลย เพื่อนบ้าน ขอบคุณมากลุง ผักลุงนี่หวานกรอบกว่าซื้อจากตลาดอีก ไม่นาน ชาวบ้านเริ่มแวะมาที่รั้วบ้านลุงชัยบ่อยขึ้น บางคนเอากล้วย เอาปลามาแลกกับมะเขือของเขา บ่ายวันหนึ่ง เด็กๆ ในหมู่บ้านมาช่วยเก็บมะเขือ เสียงหัวเราะดังแข่งกับเสียงลมพัดใบไม้สั่น ลุงชัยหัวเราะ เห็นเด็กๆ ยิ้มแบบนี้ มันอิ่มใจกว่าขายได้เงินอีกนะยาย ยายจัน นั่นสิลุง ผักที่เลี้ยงท้อง มันเลี้ยงใจคนได้ด้วย เมื่อแสงเย็นสีทองส่องผ่านรั้วไม้ ลุงชัยยืนมองมะเขือที่เหลืออยู่ในแปลง พลางยิ้ม เพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่าการปลูกผักไม่ได้แค่ทำให้มีของกิน แต่มันทำให้หัวใจได้รู้จักการให้อย่างแท้จริง
ฝนแรกและความเข้าใจชีวิต ต้นฤดูฝนมาเร็วกว่าทุกปี เสียงฟ้าร้องดังสะเทือนทั่วหมู่บ้าน ลมแรงพัดผ่านหลังคาบ้านไม้จนเสียงกระเบื้องสั่น ลุงชัยมองจากชานบ้าน เห็นต้นมะเขือเอนไหว ผักบุ้งลู่ไปตามแรงน้ำที่ซัดเข้ามาเต็มแปลง หัวใจเขาเริ่มหิว นี่คือครั้งแรกที่ผักทั้งสวนของเขาต้องเจอกับพายุชีวิต คืนนั้นฝนตกไม่หยุด เสียงน้ำไหลกลบเสียงจักจั่น เขานั่งเงียบอยู่ในครัว มองตะกร้าที่เคยเต็มด้วยผักสด ตอนนี้เหลือเพียงไม่กี่ใบ ลุงชัยพึมพำ เหมือนชีวิตคนเลยนะ ตอนดีๆ ก็มีเต็มมือ พอฝนมาที ทุกอย่างก็หายหมด เช้าวันรุ่งขึ้น เขาเดินลุยน้ำดูสวน บางต้นล้ม บางต้นเน่า แต่บางต้นกลับยังตั้งตรงเหมือนเดิม ยายจันเดินถือร่มมาหา ยายจันบอก เสียใจเหรอลุง ลุงชัยตอบ นิดหน่อยสิยาย เหมือนปลูกด้วยใจ แต่ฝนเอาไปหมด ยายจันบอกว่า ฝนไม่ได้เอาไปหมดหรอก มันแค่สอนให้เรารู้ ว่าอะไรในชีวิตเรายังยืนหยัดได้จริงๆ คำนั้นทำให้ลุงชัยเงียบไป เขามองต้นพริกที่เหลือรอด มันเล็ก แต่ยังเขียวสดท่ามกลางดินเละๆ เขาเริ่มหัวเราะเบาๆ ลุงชัยบอก จริงแฮะ พอฝนซัดไป เหลือแต่ต้นที่แข็งแรงที่สุด วันต่อมา เขาเริ่มพรวนดินใหม่ ยกแปลงสูงขึ้น เอาขวดพลาสติกเก่า มาเจาะรูทำเป็นสปริงเกอร์เล็กๆ ถึงเหนื่อย แต่ใจกลับสงบกว่าครั้งไหนๆ เย็นวันนั้นฝนหยุดตก แสงสีทองส่องลอดก้อนเมฆ ใบผักที่เหลือเปียกชื้นสะท้อนแสงเหมือนเพชร ลุงชัยยิ้ม ฝนไม่ได้น่ากลัวเลย มันแค่พามาให้เราเริ่มใหม่อีกครั้ง และในวันนั้นเอง เขาเข้าใจบางอย่าง ผักจะงอกอีกกี่รอบก็ได้ ถ้าใจคนปลูกยังไม่หยุดเติบโต
ผัก 5 ชนิดที่เลี้ยงใจมากกว่าเลี้ยงท้อง แสงเช้ายามต้นฤดูหนาว อาบผ่านยอดไม้ ใบผักในสวนของลุงชัย สะท้อนแสงสีทองอ่อน หลังฝนหนักผ่านไปหลายเดือน สวนที่เคยเสียหายกลับเขียวชอุ่มยิ่งกว่าเดิม ผักบุ้งแผ่ใบยาวแน่นร่อง คะน้าขึ้นสวยเหมือนภาพในหนังสือ กระเพราหอมฟุ้งทั่วครัว พริกแดงสดเป็นพวง ส่วนมะเขือก็ให้ลูกกลมอวบ จนตะกร้าแทบล้น ลุงชัยยืนมองสวนด้วยแววตาภูมิใจ มือถือแก้วชาเก่าๆ เหมือนทุกเช้า ลุงชัย ใครจะคิดนะ ว่าผักห้าชนิดนี่จะเลี้ยงฉันได้ทั้งชีวิต ทุกเดือนเขามีรายได้เฉลี่ยราว 3,000 บาทจากการขายผัก บางเดือนมากกว่านั้นถ้าฝนดีดินอุดม แต่สิ่งที่เขาภูมิใจที่สุดไม่ใช่เงิน คือความอิ่มใจที่ได้เห็นสิ่งมีชีวิตเติบโตจากมือของตัวเอง วันหนึ่ง เด็กในหมู่บ้านมาช่วยเด็ดพริก ยายจันยืนมองแล้วยิ้ม ยายจัน เห็นไหมลุง ผักมันไม่ได้เลี้ยงแค่ท้องคน แต่มันเลี้ยงความสัมพันธ์ด้วย ลุงชัย จริงเลยยาย ฉันปลูกผัก แต่ได้เพื่อน ได้เสียงหัวเราะ ได้เหตุผลให้ตื่นเช้าทุกวัน ตอนเย็นเขาแบ่งถุงผักเล็กๆ ไปให้บ้านข้างๆ แม่บ้านยกมือไหว้ เด็กๆโบกมือส่งยิ้มให้ เสียงหัวเราะและคำขอบคุณแว่วกลับมา พร้อมกลิ่นกะเพราหอมจากครัวแต่ละบ้าน ลุงชัยหันกลับมามองสวนอีกครั้ง ลมเย็นพัดผ่าน ใบผักพลิ้วไหว ราวกับกำลังตอบรับ ลุงชัยพึมพำ ชีวิตหลังเกษียณไม่ต้องหรู ขอแค่มีผัก มีเพื่อน มีใจที่ยังปลูกได้ ก็พอแล้ว แสงสุดท้ายของวันทอดยาวผ่านสวน ภาพชายชราที่ยังยิ้มอยู่กลางแปลงผัก กลายเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่ไม่สิ้นหวัง เพราะคนที่ยังปลูกสิ่งดีๆ ได้ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ ก็ยังไม่แก่เกินจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เสียงนกร้องยามเช้าดังคลอไปกับลมอ่อนๆ ที่พัดผ่านสวนหลังบ้าน แสงแดดยามสายอาบทั่วแปลงผักที่เขียวสด ลุงชัยยืนถือแก้วชา มองต้นผักทั้งห้าชนิดที่เขาปลูกด้วยสองมือ ผักบุ้ง คะน้า กระเพรา พริก และมะเขือ ในสายตาของใครหลายคน มันอาจเป็นเพียงผักธรรมดา แต่สำหรับลุงชัย มันคือหลักฐานของชีวิตใหม่ ลุงชัยพูดเบาๆ เมื่อก่อนฉันคิดว่าต้องมีเงินถึงจะอยู่ได้ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าถ้ามีดิน มีน้ำ และใจที่ไม่ยอมแพ้ ก็อยู่ได้เหมือนกัน เขาเดินช้าๆ ไปตามทางแคบในสวน มองเห็นรอยเท้าเปื้อนดินที่ทับซ้อนกันเป็นเส้นทางยาว รอยเท้าเหล่านั้นคือเส้นทางที่พาเขาออกจากความกลัว และพากลับมาหาความสุขเรียบง่าย ผักทั้งห้าไม่ได้ให้แค่รายได้ แต่ให้ความมั่นใจและความหมายว่า ชีวิตหลังเกษียณยังมีคุณค่า ทุกครั้งที่มีคนมาขอซื้อผัก หรือขอคำแนะนำในการปลูก ลุงชัยจะตอบด้วยรอยยิ้มว่า ผักไม่ได้ปลูกด้วยมืออย่างเดียวหรอก ต้องปลูกด้วยใจ ถึงจะงอกงาม เขาเคยคิดว่าความสุขต้องมาจากสิ่งใหญ่ แต่ตอนนี้รู้แล้วว่า บางครั้งความสุขก็อยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่เราดูแลทุกวัน เมล็ดผักที่งอกขึ้นจากดิน ก็เหมือนความหวังที่งอกขึ้นจากใจ เย็นวันหนึ่ง ลุงชัยนั่งจิบชาบนชานบ้าน มองพระอาทิตย์ตกเหนือสวน เสียงจักจั่นแผ่วเบา ผสมกับเสียงหัวเราะของเพื่อนบ้านที่แวะมาซื้อผัก เขายิ้ม รอยยิ้มที่อ่อนโยนที่สุดในชีวิต ลุงชัยพึมพำ ถ้ารู้ว่าความสุขอยู่แค่หลังบ้าน ฉันคงไม่เคยออกไปหามันไกลขนาดนั้นเลย ผักห้าชนิดอาจไม่ทำให้เขารวย แต่ทำให้เขาอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี มีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย และบางที นี่แหละคือความมั่งคั่งที่แท้จริงของมนุษย์ การได้ปลูกสิ่งดีๆ ในชีวิต แม้จะเป็นเพียงผักหลังบ้านก็ตาม